คุณท่านวัชระเพชรทองนะครับที่ห่วงใยและใน ในองค์กรของรัฐสภาและโดยเฉพาะวุฒิสภาซึ่งท่านนั้นก็เป็นอดีตของสมาชิกรัฐสภา และถ้าท่านเข้าใจดีถึงเรื่องของข้อประมวลจริยธรรมระเบียบการดำเนินการ ยื่นเรื่องรับเรื่องวิธีการพิจารณา นะครับและท่านได้กรุณานะครับ นำข้อมูลมาเพิ่มเติมในวันนี้ ซึ่ง ผมอ่านในเบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะสมบูรณ์แล้วนะครับผมก็จะยื่นให้กับเลขาวุฒิสภาได้ไปนำดำเนินการตามขั้นตอน ของกฎระเบียบหรือกฎหมายต่อไปซึ่งเราไม่ได้ไป ต่อต้านหรือแยกแยะว่าไม่ได้นะครับเราพร้อมและยินดีเพราะว่าสมาชิกวุฒิสภาทุกคนเนี่ย ไม่สบายใจเลยนะครับในห่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็กังวลใจนะครับและห่วงใยแล้วก็เราจะตอบสังคมอย่างไรตอบพี่น้องประชาชนอย่างไรอยู่ในหัวใจเราตลอดเวลา วันนี้ นะครับเมื่อวานนี้ผมได้รับ เรื่องจากเลขาวุฒิสภา ผมก็รีบนัดประชุมคณะกรรมการวันนี้เมื่อตั้งแต่เมื่อเช้าจนถึงบัดนี้นะครับเราคุยกันอย่างละเอียดมากและรอบคอบนะครับแล้วก็เรานำเรื่องต่างๆเนี่ยเพื่อจะเป็นที่ประจักษ์ต่อพี่น้องประชาชนแก่สังคมนะครับให้ประจักษ์ในข้อเท็จจริงนะครับก็ว่ากันไปตามกระบวนการซึ่งวันนี้ขอบคุณท่านวัชระเพชรทองนะครับและผมคิดว่า ขณะนี้เรากำลังดำเนินการประชุมของคณะกรรมการจริยธรรมอยู่ ผมเองนั้นนะครับ รับเรื่องเมื่อวานเย็นนะครับเวลาห้าโมงเย็นวันนี้นัดประชุมและวันจันทร์นี้นะครับเรากำลังหารือกันอีกว่า เราจะต้องประชุมให้ ให้รีบให้ได้แล้วก็มีเราจะต้องทำหนังสือถึงหน่วยงานต่างๆอะไรทำนองนี้นะฮะ ก็กำลังอยู่ในการประชุมกันอยู่และคาดว่าเมื่อท่านวัชระมายื่นเอกสาร ครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวเลขาธิการก็จะดำเนินการตามขั้นตอนมายังคณะกรรมการนะครับก็คิดว่า ไม่น่าจะ เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องแล้วก็ครบกระบวนการแล้ว ก็ถ้า เราหารือกันในวันนี้อาจจะเชิญท่านวัชระมา เราจะนัดประชุมนะครับในวันจันทร์ ถือว่าเป็นผู้ถูกผู้ร้องนะครับมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมต่อคณะกรรมการได้พิจารณาเป็นองค์ประกอบต่อการวินิจฉัยต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านวัชระเพชรทองนะครับที่ได้กรุณาและเข้าใจนะครับที่จะดำเนินการร่วมกันให้เป็นประโยชน์ต่อ สังคมต่อประเทศชาติต่อประชาชนครับขอบคุณครับ